ฟุตบอลซีเกมศักดิ์ศรีอาเซียนมือดีเหลือเกินไทยจับฉลากอยู่กลุ่มเดียวกันกับเพื่อนรักกัมพูชา แล้วไม่ใช่แค่ฟุตบอลชายนะ ฟุตบอลหญิงก็จับเจอกัมพูชาเหมือนกันไม่ได้ล็อกผลนะ แต่อยากเจอมา เดี๋ยวมารู้กันว่าในสนามรบของฟุตบอลนี้ใครจะยิงเปิดก่อน คิดว่าทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงเนี่ยจะชนะกัมพูชากันเท่าไหร่ คอมเมนต์มาทายกัน ฟุตบอลชายขอค่าคณะกับจูดเบลลิงเสกคนละแฮตทริก แล้วก็ชมพัฒน์บุญเลิศผู้รักษาประตูยิงไกลเข้าไปอีกทีหนึ่ง7-0 ไปเลย ส่วนฟุตบอลหญิงขอชิวๆแล้วกันสบายเท้าไป 16-0 การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเพิ่งจับฉลากแบ่งกลุ่มไปเมื่อเช้า โดยฟุตบอลชายครับจะใช้เป็นชุด U23 นะอายุไม่เกิน 23 ปี ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม A ร่วมสายเดียวกันกับกัมพูชาเพื่อนรักและติมอร์เลสเต้ซึ่งมีเรื่องเซอร์ไพรส์คือติมอร์เลสเต้เพิ่งมาขอยื่นแข่งขันในรายการฟุตบอลชายเนี่ยเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาเลย แล้วไม่รู้นะจับฉลากยังไงเจอทั้งกัมพูชาเพื่อนรักแล้วก็ติมอร์เลสเต้รับน้องใหม่ทันที ส่วนกลุ่ม B กลุ่ม C ก็ค่อนข้างหนักนะ กลุ่ม B เวียดนามมาเลลาว แล้วก็กลุ่ม C เนี่ยอินโดเมียนมาฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ เห็นคู่แข่งสายอื่นๆแล้วนะ โอ้โห ไทยแข่งน้อยกว่า แข่งก่อนได้พักก่อน แล้วคู่แข่งก็เบากว่า <laughs> มือโคตรดี โดยรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยสาย A ของทีมชาติไทยจะเล่นที่สนามติณสูลานนท์ที่จังหวัดสงขลา ในขณะที่กลุ่ม B กลุ่ม C เนี่ยจะแข่งที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีที่เชียงใหม่ จากนั้นแชมป์กลุ่ม 3 ทีมกับรองแชมป์ที่ดีที่สุดอีก 1 ทีมรวมกันเป็น 4 ทีมรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงจะมาแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถาน ส่วนฟุตบอลหญิงครับ อันนี้เป็นชุดเต็มรุ่นอายุนะ ทีมชาติไทยเจอกับกัมพูชาอีกแล้ว มีสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียด้วยอยู่กลุ่ม A ในขณะที่กลุ่ม B มีเวียดนามเมียนมาฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซีย โดยทุกเกมจะเล่นที่จังหวัดชลบุรีครับ มีสนามชลบุรีสเตเดียมกับสนามของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดชลบุรี แถมครับฟุตซอลที่เราโคตรจะเก่งนะฟุตซอลชายเราเป็นอันดับ 2 ของเอเชีย ฟุตซอลหญิงเป็นอันดับ 1 ของเอเชีย ซึ่ง 2 รายการนี้กัมพูชาไม่ได้ส่งทีมเข้ามาลงเล่นนะสงสัยกลัวโดนครับ ฝั่งของชายเนี่ยเป็นแบบพบกันหมดนะ 5 ทีมมีไทยอินโดนีเซีย เวียดนามเมียนมาแล้วก็มาเลเซีย ส่วนฟุตซอลหญิงแบ่งเป็น 2 กลุ่มครับไทยอยู่กลุ่ม A กับมาเลเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์กลุ่ม B เนี่ยมีเวียดนามเมียนมาแล้วก็อินโดนีเซีย โดยฟุตซอลเราเป็นเจ้าแห่งซีเกมนะซีเกมที่มีบรรจุกีฬาฟุตซอลมา 5 สมัยทีมเราเป็นเหรียญทอง 5 สมัยเลย ของฟุตซอลชายจะแข่งที่สนามกีฬาอบจของนนทบุรีครับ ส่วนของฟุตซอลหญิงเนี่ยจะแข่งที่โรงยิมภายในมหาวิทยาลัยของกรุงเทพธนบุรี รอเชียร์ทีมชาติไทยทุกกีฬาในซีเกมกันครับ ช่วงเดือนธันวาคมนี้ ใส่ยับยับเว้ย